สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้กำลังจะถึงที่หน้างานนะครับ วัดโสภณวิหารครับ นี่แนมไปเห็นรถเวทีเลย วัดโสภณวิหาร อ่า ตำบลกันทรลมครับ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ห่างจากบ้านอุ๋งอิ๋ง หกสิบหก กิโลนะครับ นี่ครับ ตั้งเวทีแล้วนะครับ ตั้งเวทีแล้วนะครับ เอาทางเขาไปเจอสู่หาทางเขาก่อนโอเคนะฮะทางเข้าวัดตรงนี้ อ่า มี ซี เจ ด้วย บ้านนี้ไม่ธรรมดานะครับ ก็คือเวทีอยู่นี่เนาะ เอาง่ายๆ เวทีอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าวัดอยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวลองไปถ่ายพี่น้องเหมือนกันครับ เป็นบรรยากาศช่วงค่ำๆโอ้แม่นช่วงสายๆนะครับ เอ้ยฮอดแล้วพี่น้องครับ อ่า อ้าว งานฟรีติเรื่องใดคือบ่มีอั่นอะไรนะสังกะสี ปาด รู้เอ่ออันนี้เป็นกองอำนวยการครับ กองอำนวยการเพิ่น วัดโสภณวิหารพี่น้องครับ เป็น เป็นการบูรณะครั้งที่สองเมื่อปีพศสองร้อยหกสิบหก อ๋อ โบสถ์สมัยก่อนพี่น้อง อันนั้นคืออะไรอ่ะ เวทีมวย อ๋อ มีมวยพร้อมพี่น้อง ชิบหายแล้วอีไปนอนไสละบัด แทบช็อก โอ้ยผมอยู่เลย ถ้าใครนอนเฮือนอุ๋งอิ๋งเนาะ รถบัสอยู่ไสวะ
ขอนอบน้อมคุณพระพุทธที่เลิศล้ำ
เออ
คุณพระธรรมที่เลิศคุณคุณพระสงฆ์ที่การุณ ขอสวัสดีผู้ใจบุญผู้ศรัทธา ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับช่วงแดดร่ม ลมตกในห่วงช่วงเวลาบ่ายนี้นะครับ ทางวัดของเรา ตอนนี้นะครับทาง เจ้าหน้าที่ คณะกรรมการนะครับที่ดูแลรับผิดชอบฝ่ายต่างๆนะครับ ทางด้านมหรสพตอนนี้ ทางด้านเวทีนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาลงแล้วนะครับ
เออ อ่าดูเนี่ย สวยมาก ถึงทางเขานะครับพี่น้อง สวยบักคัก อลังการมากเลย อ่า วัดเก่าวัดแก่พี่น้องครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า
ไรครับ
เราจะนอนไหนนะ
ทำแล้วเนาะอันนี้มาร่วมบุญนะจากไหนเนาะบันทึกจารึกชื่อ เขียนชื่อเขา สองร้อยบาทเราจะได้ประกาศชื่นชมอนุโมทนา
ทวานหิเล
นะครับปีใหม่นี้วันนี้วันปีใหม่นะครับมาร่วมบุญ
หะลิจันโท
สุภระสุภวะ สุภวรดิถีขึ้นปีใหม่นะครับขออำนวยอวยชัย ให้สุขี
เออ
ให้ทุกท่านที่ผ่านเข้ามา สุขสวัสดีนะครับมีความ สุขสวัสดีนะครับ มีโชคดี
รถบัสจอดอยู่ไสครับ
ทั่ว
ตรงข้ามแม่นบ่
มาร่วม
ครับหลังหลังเวทีเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหาจอดนอนอยู่พุ่นอีกบัดนี้
ใจแท้จะให้พลาดโอกาสอันดีงามเราได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดโสภณวิหาร ของเราในครานี้นะครับ
โอเค เรารู้แล้วว่าเราเล่นตรงนี้ เดี๋ยวบัดนี้สิ ไปหาหม้องนอนได้บัดนี้ป๊าดพี่น้อง วันนี้จะนอนแค่กี่ชั่วโมงถึงจะนอนอิ่ม เอ้อรถนี่ก็เตือนดีดี อืม นี่ร้านอะไร ร้านชา อ๋อ รถบัสจอดตรงนี้ โอเคครับ จากหม้องอยู่แล้ว เย็นนี้คือต้องได้เดินไปอาบน้ำไกลนะฮะ เอาพอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ